สาบสมิง ตอนที่17 บึงร้าง จากชุดนวนิยายอาถรรพ์กลางดงลึกชุดสาบสมิง โดย บุหลันรันตี
เป็นยังไงบ้างพลอย ได้ข่าวคราวของพวกเขาบ้างไหม
เมื่อมาถึงขวัญปรีเข้ามาก่อแขนเพื่อนรัก พร้อมกับถามคนที่พลัดหลงกันกลางบึงขณะฝนกระหน่ำหนักเมื่อคืน พลอยใส่หน้ากุมมือเพื่อนสาวไว้
ไม่มีเลย ลุงพานแกบอกว่าจะออกไปตามหาพวกเขารอบๆบึง คงจะได้ข่าวคราวในไม่ช้า
พรานหนูจะออกตามหรือ ใช่ครับผู้พัน ผมว่าจะเดินเลาะไปตามริมขอบบึงเพื่อค้นหาร่องรอยพวกเขา แต่ก็คงยากสักหน่อยเพราะสายฝนที่กระหน่ำหนัก คงชะเอารอยหายไปหมดแล้ว แต่ก็จะพยายาม ผมจะไปกับพรานหนูด้วยละกัน ผู้พันบอก รออยู่ที่นี่เถอะครับ พรานหนูกล่าวอย่างเกรงใจ ผมจะไปกับคนของผม เพื่อความสะดวกรวดเร็วและความคล่องตัว ได้เรื่องยังไงจะรีบกลับมา ผมเป็นห่วงพวกเขา พันตรีอุดรกล่าวด้วยความรู้สึกจากใจจริง
เราทำตามที่พานหนูบอกกันดีกว่าค่ะคุณพ่อ ให้พานหนูไปกับคนของเขาดีกว่า จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง หากเราไปด้วยก็จะทำให้ไม่คล่องตัว ต้องรอกันไปรอกันมา
ถ้าอย่างนั้นให้ผมไปแทนผู้พันก็ได้ครับ จะได้ไม่เป็นภาระพรานหนูแก ดำรงอาสา เขาเป็นชายหนุ่มร่างสันทัดแต่แข็งแรง เดินป่าคล่องแคล่ว ผมไปด้วยอีกคน สุชาติรีบบอก พรานหนูเหลือบมองก่อนพยักหน้าอนุญาต ก็ได้ เพื่อจะเป็นต้องใช้แรงคน ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวกินมื้อเช้ากันเลย พอแดดออกก็จะเดินทางกันทันที ผมจะให้มาขวิดอยู่ดูแลทางนี้เอง ไอ้หมอนี่ไว้ใจได้ คล่องแคล่วขยัน ทำได้ทุกอย่าง แต่มันไม่ช่างพูดเท่านั้นนะ ถามคำตอบคำ จะไหววานอะไรก็ต้องพูดให้เข้าใจกัน ผมไปด้วยอีกคนได้ไหม ผมเป็นห่วงสุวิทย์กับนิกรมัน ถึงมันจะปากไม่ดีแต่ผมก็เป็นห่วงมัน สุรินทร์กล่าวเหมือนจะรู้ว่าพรานหนูไม่อนุญาต แต่ก็อยากจะลองดูเผื่อจะได้รับโอกาส สองคนก็พอแล้ว อยู่เป็นเพื่อนผู้พันทางนี้ดีกว่า หนุ่มๆแข็งแรงจะได้ช่วยกันสร้างที่พักชั่วคราว และก็เป็นหูเป็นตาให้กัน แกอยู่ที่นี่แหละ จะได้คอยช่วยดูแลทางเนี้ย ฉันสองคนไปหรือแกไปก็เหมือนกันนั่นแหละ สุชาติบอกกับสุรินทร์ พรานหนูหันมากำชับสุชาติกับดำรง รีบหาอะไรกินรองท้องไปก่อน กินง่ายๆพวกเครื่องกระป๋องง่ายที่สุด เร็วที่สุดเอาติดเป้ไปด้วยเป็นเสบียง เตรียมปืนเตรียมมีดและกาแฟฉายให้พร้อมนะ เราอาจจะเป็นต้องใช้มัน
ถึงกับต้องไปค้างคืนเลยเหรอ
ขวัญอุทานสีหน้าเหลือหลา ในป่าไม่มีอะไรแน่นอนครับคุณหนู พรานหนูกล่าวสั้นๆจากนั้นจึงเลี่ยงไปสั่งงานกับลูกหาบ และก็เตรียมคนสำหรับออกค้นหาในเช้าวันนี้
ช่วยพาพวกเขากลับมาให้ได้นะคะคุณลุงพาน หนูเป็นห่วงพวกเขาน่ะ
ขวัญบอกไม่เต็มเสียงนัก พรานหนูพยักหน้ายิ้มให้ด้วยความเมตตา วางใจเถอะคุณหนู พรานหนูกล่าวจบก็เดินไปรวมกับลูกหาบ ที่กำลังหุงข้าวกันอยู่ มาขวิดส่งแก้วกาแฟที่ชงรอไว้แล้วให้ พรานหนูรับมาซดทันที พร้อมกับหย่อนก้นลงนั่งบนขอนไม้ แกกำชับมาขวิดให้ดูแลทางนี้ระหว่างที่แกไม่อยู่อย่างเข้มงวด เด็กหนุ่มก็พยักหน้างึกๆแทนคำตอบ ไม่นาน พวกเขาก็พร้อมออกเดินทาง พรานหนูเน้นย้ำกับผู้พันอุดรให้ปักหลักรออยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะกลับ และห้ามถือวิสาสะออกไปค้นหากันตามลำพัง แต่ถ้าจะไปจริงๆก็อย่าให้ไกลนักและต้องมีคนของเขาไปด้วย ทางที่ดีก็ควรจะอยู่รอที่แคมป์ พื้นป่าโดยรอบบริเวณนี้ มีบางอย่างที่ไม่น่าไว้วางใจ เขาขอให้ทุกคนรอคอยด้วยความอดทน
พลอยขอเดินไปสำรวจใกล้ๆแถวนี้หน่อยนะคะคุณลุง
เธอพูดกับพรานหนูตรงๆ แกเกือบจะปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นสายตาวิงวอนของหญิงสาวจึงได้พยักหน้า ก็ได้ครับ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของมะขวิด ปืนก็ต้องติดตัวตลอดเวลา ที่สำคัญจะต้องไม่ไปไกลจากแคมป์
ขอบคุณค่ะลุงพราน
เธอกล่าวด้วยสีหน้ายินดี ก่อนออกเดินทางพรานหนูได้บอกกับลูกหาบยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เพื่อส่งสัญญาณให้พรานก้านรู้ ว่าพวกเขาอยู่ตรงไหน หากพรานก้านได้ยินก็จะยิงปืนรับ แต่ก็ไม่มีการยิงรับ สีหน้าพรานหนูเครียดขรึมขึ้นมาทันที แกหันไปมองผู้พันอุดรพร้อมผงกศีรษะเล็กน้อย ผู้พันฝืนยิ้มให้เป็นกำลังใจ เพราะรู้ดีว่าขณะนี้ทุกคนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จากนั้นจึงพากันออกเดินทาง หลังจากพรานหนูลับตาไปแล้ว โดยมุ่งไปทางทิศเหนือ ก่อนตีวงอ้อมบึงร้างกลางป่าใหญ่แห่งนี้ไปทางตะวันออก ถ้ายังไม่พบก็จะอ้อมกลับมาทางใต้ และบรรจบกับคณะที่รออยู่ทางฟากตะวันตก แกกำชับก่อนไป ว่าถ้าพรานก้านกลับมาก่อนพร้อมคนอื่นๆ ก็ให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แต่ถ้ามาคนเดียวก็ให้ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด หรือมาแต่ไม่ครบ ก็ให้ยิงปืนสองนัดเช่นกัน แต่ถ้ายิงมากกว่าสองนัดแสดงว่าเหตุการณ์ไม่ปกติ จะต้องเกิดความไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้ว แกก็จะรีบกลับให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ จึงห้ามยิงปืนโดยพลการเด็ดขาด หากไม่มีอะไรผิดพลาด เราเที่ยงวันก็คงจะกลับมาถึง ขวัญยืนเมื่อมองตามหลังพวกเขาจนลับตาไปนาน แต่ขวัญก็ยังยืนอยู่ที่เดิม จนพลอยต้องเข้าไปสะกิดที่ไหล่ เธอถึงกับสะดุ้งเฮือก พอหันมาเห็นเพื่อนรักก็ยิ้มเจือนสีหน้าไม่สู้ดีนัก พลอยเข้าใจถึงความรู้สึกของเธอว่าเป็นอย่างไร จึงปลอบใจเพื่อให้คลายกังวล
ฉันมั่นใจว่าพาหนูจะตามหาพวกเขาพบ และจะพากลับมาในไม่ช้า ลุงพานน่ะ แกช่ำชองชำนาญผืนป่าจนแทบจะหลับตาเดินได้ ขวัญจงวางใจเถอะนะ พวกเขาจะปลอดภัย
จ้ะพลอย
เธอกล่าวแค่นั้น ก็หันหลังเดินกลับไปหาที่นั่งข้างๆกองไฟ พลอยประคองเพื่อนรักด้วยความห่วงใย มาขวิดก็รินน้ำชาร้อนๆส่งให้หญิงสาว ตอนแรกเธอทำท่าปฏิเสธ แต่พลอยก็ได้บอกกับเธอว่าน้ำชาร้อนๆจะช่วยให้ร่างกายนั้นอบอุ่น เปียกฝนมาทั้งคืนน้ำชาช่วยได้ ขวัญจึงได้รับมาจิบ ผู้พันอุดรเดินไปนั่งลงข้างกองไฟใกล้ๆบุตรสาว ลูกหาบสองคนกำลังย่างเนื้อเค็มเพื่อเป็นอาหารเช้า กลิ่นหอมยั่วยวนเรียกน้ำย่อย จนท้องร้องจอกเสียงดัง พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองพอรู้ว่าเสียงนั้นมาจากผู้พัน ข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวรอเนื้อย่างแป๊บหนึ่ง ลูกหาบฉกรรจ์ผิวขาวหน้าจืดพูดขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ท้องฉันร้องเสียงดังเลย ขายหน้าแย่ พันตรีอุดรพูดแก้เกี้ยว เราชื่ออะไรล่ะ หุงข้าวหุงปลาทำกับข้าวกับปลาคล่องแคล่วดีจัง ลูกหาบหนุ่มเงยหน้ามองแวบเดียวก็หลบ ก่อนจะพูดเบาๆเฮาชื่อแสน ชื่อแสน จำง่ายดี เป็นคนที่ไหนล่ะ สำเนียงพูดจาท่าทางไม่ใช่คนถิ่นนี้ เฮามาจากแม่สอด มาแผงไม้อยู่กับบริษัท พอดีมาหันพาหนูกับพานก้าน แกชวนมารับจ้างขายให้บริษัทแผงไม้ เฮาอยากรับจ้าง เห็นว่ารายได้งาม ก็เลยโตยมันเนี่ย
จับช้างเหรอ น่าสนุกนะ
พลอยว่า บ่ม่วนกา จับจ้างมันยากหนาบ่ม่วนอันตรายมันอันตราย
แต่ก็ไม่เลิก
พลอยว่า รายได้งามแท้ๆบ่เอาก็เหงาละ แสนว่างึมงำ ผู้พันหันไปทางหนุ่มฉกรรจ์ผิวดำเมื่อมอีกคน ที่กำลังช่วยมาขวิดขึงผ้ายาง แค่ถามแสน แล้วพ่อหนุ่มนั่นชื่ออะไรพ่อแสน ผมชื่อละออ ผมเป็นโมน ลูกข่าผิวคล้ำที่ถูกพาดพิงชิงตอบพร้อมกับยิ้มหน้าบานเห็นฟันขาว
เขาว่าอะไรนะ
ขวัญขมวดคิ้วอย่างฉงน หันมาจ้องหน้าพลอย แล้วถามขึ้นอย่างสงสัยเพราะเธอฟังไม่รู้เรื่อง พลอยก็เลยตอบ
เขาว่าเขาชื่อละออะเป็นชาวมอญ
ชื่อละออ ชื่อเหมือนผู้หญิงเลย
ขวัญประหลาดใจ
คงเป็นชื่อเฉพาะแบบมอญน่ะ แต่ก็คล้ายเขมรนะ
พลอยว่าแต่ก็ทำหน้าสงสัยเช่นกัน บ้านอยู่ที่ไหนล่ะละออ ผมมาจากละไม รู้จักไหม ละออตอบด้วยถามด้วยพวกเขาสั่นหน้า เอ้าทำไมไม่รู้จักล่ะ เมืองละไมอยู่พม่า ผมมาจากพม่ามาจากเมืองมอญ โอ้ยเข้าใจละเข้าใจละ ผู้พันตอบพลางพยักหน้า แต่ความจริงก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ไหน ทั้งสามอดอมยิ้มไม่ได้ ก่อนผู้พันจะหันมาทางชายฉกรรจ์ร่างร่ำเตี้ยซึ่งเป็นมะขามข้อเดียว ผิวขาวเหลือง เคี้ยวหมากยับยับสะพายย่ามทอมือสีมนตลอดเวลา นั่งเบียดกับแสนอย่างเขินอาย เราเป็นใคร รู้จักกันไว้จะได้เรียกถูก อ้อผมเป็นกะเหรี่ยงครับ หมายถึงชื่อนะ ผู้พันว่าพลางเกาหัวแกรกๆแดงครับ แล้วบ้านล่ะอยู่ที่ไหน อยู่ไกล แดงว่า จะไปบ้านเราเหรอ ไม่ใช่แค่อยากรู้ แล้วรู้ไปทำไม ก็ไม่ทำไมหรอกอยากรู้เฉยๆ ถือบอกไป ก็ไปบ้านเราไม่ถูกหรอก เอางั้นไม่อยากรู้ก็ได้ ผู้พันขี้เกียจซักต่อ บ้านเราอะอยู่ปาลอ แดงตอบหน้าตาเฉย แต่เราไม่อยู่ปาลอแล้ว กลับไปแม่จำเราไม่ได้แล้ว อยู่เมืองไทยสนุกดี จะจ้างได้เงินเยอะ ปูหมากได้เงินนิดเดียวเฮ้ยไม่น่าอยู่เลยเมืองเราอะ ผู้พันพยักหน้างึกๆไม่กล้าถามต่อก็เพราะกลัวจะถูกย้อน จึงถามถึงอีกคนที่ไปกับพรานก้านแทน แล้วอีกคนที่ไปกับพรานก้านล่ะ ไอ้นั่นมากาลาง แดงรีบตอบ มาชื่อเอวา มาพูดไทยไม่ชัดหรอก แล้วเราล่ะพูดชัดหรือเปล่าล่ะ แดง ผู้พันแกล้งถาม พูดชัดสิ ทำไมจะพูดไม่ชัด แดงตอบอย่างมั่นใจ เล่นเอาทุกคนถึงกับอมยิ้ม แม้จะอยู่ในยามหน้าสิวหน้าขวานก็ตาม พอดีมาขวิดขึงผ้าใบเสร็จก็เดินมาสมทบ พลอยจึงหันไปถาม
มะขวิดล่ะ เป็นคนไทยหรือคนกะเหรี่ยง
คนไทย มาขวิดตอบสั้นๆหน้าตาย
แต่ชื่อแปลก
พลอยสงสัย
นั่นสินะ ชื่อมะขวิด ชื่อแปลก ไม่เคยได้ยินใครตั้งชื่อแบบนี้
ขวัญว่าบ้าง ชายหนุ่มก้มหน้ายิ้มไม่ตอบ เธอจึงได้ซักต่อ
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
28
เท่าไหร่นะ
ขวัญถามย้ำ28มาขวิดก็ตอบเหมือนเดิม ขวัญทำหน้าเหลือหลาหันไปมองพลอยก่อนที่จะเดา
28หรอ
มาขวิดพยักหน้า ผู้พันจึงได้ซักต่อ อายุขนาดเนี้ยอยู่ป่าอยู่ดงคงมีลูกมีเมียแล้วใช่ไหม ใครจะเอามาน่ะ แดงชิงตอบ มาขวิดก็เหลือบตามอง แดงยิ้มปากกว้างจนตาหยี มันไม่รู้จักหรอกความรักน่ะ มันอยู่แต่ป่า อยู่นานๆสงสัยเจ้าลิงเอาข้างทำเมีย เอาละเอาละไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไร ผู้พันรีบตัดบท จากนั้นก็แนะนำผู้ร่วมคณะทั้งหมดให้ลูกหาบได้รับรู้ เพื่อจะได้สื่อสารกันคล่องตัวและก็เป็นกันเองมากขึ้น พวกเขาเร่งรีบกินอาหารเช้ากันอย่างง่ายๆ ข้าวสวยร้อนๆกับเนื้อเค็มย่าง แม้จะหิวแต่ก็กินกันไม่ลง เพราะนึกห่วงผู้ร่วมคณะที่ยังพลัดหลงตั้งแต่เมื่อคืน พายุฝนบ้าคลั่งต้นฤดูร้อนกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา และก็ยังคาดไม่ถึง ทุกคนต่างเปียกปอนและเปรอะเปื้อนด้วยดินโคลนจากบึงร้างกลางดง ตลอดทั้งคืนต้องทนทุกข์ทรมานจากความหนาว ทุกคนภาวนาให้พวกเขาปลอดภัย และขอให้พรานหนูติดตามพวกเขาจนพบในเวลาอันรวดเร็ว หลังอาหารพลอยได้กล่าวกับผู้พันอุดรผู้เป็นบิดาว่า
คุณพ่อคะ พ่ออยากออกไปตามหาพวกเขาอีกแรงอะค่ะ จะให้นั่งรอเฉยๆอย่างนี้พลอยรู้สึกไม่สบายใจเลย
พ่อก็คิดเหมือนลูกนั่นแหละ ผู้พันว่า ถ้าอย่างนั้นเราออกไปเดินดูทางทิศใต้ ซึ่งเป็นคนละทางกับที่พรานหนูไปกันดีกว่า ไปไม่ไกลจากแคมป์มากนักคงไม่เป็นไรหรอก
ขวัญไปด้วยนะพลอย
ขวัญวางจานข้าวที่อิ่มแล้วลงพร้อมกับลุกขึ้นเตรียมตัว ได้จะไปไหน มาขวิดถามอย่างสงสัย ก็ไปตามหาพวกเขาไง ผู้พันตอบ พรานหนูสั่งไว้ไม่ให้ออกจากแคมป์นี่ ไปไม่ไกลหรอก จะเดินเลาะชายบึงไปเรื่อยๆเพื่อเจอร่องรอยพวกเขาที่พลัดหลง สักพักหนึ่งก็จะกลับ มาขวิดขมวดคิ้วอย่างหนักใจ แต่พรานหนูสั่งไว้ไม่ให้ไปนะ เราไปกันไม่ไกลหรอกมาขวิด แถวแถวชายบึงแค่นี้เอง อยากไปช่วยตามหาพวกเขา ควรทำตามคำสั่งของพรานหนูนะครับ สุรินทร์แย้ง ถ้าพรานหนูกลับมาแล้วไม่เจอก็ต้องรอกันอีก ทำให้การเดินทางล่าช้ายิ่งขึ้นนะผู้พัน
เอายังไงดีคะ
ขวัญทำหน้าเหลือหลา มองคนโน้นทีคนนี้ที ผมว่าควรเชื่อพวกเขานะครับ สุรินทร์ย้ำคำเดิม พลอยก็มีสีหน้าผิดหวัง
พลอยเป็นห่วงพวกเขาอะ อยากจะช่วยพาหนูติดตามค้นหาอีกแรง
แต่ถ้าไปไม่ไกลนักก็ไม่เป็นไร ผมจะพาไป มะขวิดเริ่มเสียงอ่อนเพราะเข้าใจเจตนาของเธอดี
ขอบคุณนะคะ
แต่ต้องเอาปืนไปด้วยทุกคนนะ มะขวิดบอกพร้อมกับคว้าปืนลูกซองแฝดคู่กายขึ้นสะพายไหล่ ก่อนจะหันไปกำชับกับเพื่อนลูกหาบด้วยกันที่อยู่แคมป์ว่าอย่าเผลอไผล ถ้าพรานหนูกลับมาก่อน ก็ให้บอกว่าไม่นานก็จะกลับ ขวัญมองทุกคนที่กำลังคว้าปืนยาวสะพายไหล่ด้วยสายตาเลิ่กลั่ก
ไปไม่ไกลไม่ใช่หรอคะ ทำไมต้องเอาปืนไปด้วยอ่ะ
ถ้าอยากมีชีวิตรอดกลับมาก็ควรทำตามที่ผมบอก มะขวิดพูดห้วนๆจากนั้นก็เดินนำหน้าไปทันที พลอยหยิบปืนสั้นพร้อมเข็มขัดจากเป้ส่งให้เพื่อนของเธอ
ทำตามที่มาควิดบอกเถอะ
ขวัญรับปืนมาถือไว้ทั้งเข็มขัดแต่ยังไม่ยอมคาดเอว เธอก็บ่นพึมพำ
เห็นยิ้มยิ้ม นึกว่าไม่มีปากไม่มีเสียงซะอีก ดุชะมัด ไปเถอะ คุณพ่อกับสุรินไปโน่นละ
พลอยหันมาเตือนพลางเร่งขวัญที่เพิ่งจะคาดเข็มขัดปืน พอคาดเสร็จดูเธอทะมัดทะแมงขึ้นอย่างผิดตา พวกลูกหาบก็พากันจ้องมองด้วยความชื่นชม มะขวิดนำทางลัดเลาะไปตามขอบบึงซึ่งมีไม้ขนาดเล็กขึ้นสลับกับป่าไผ่ มีด่านสัตว์วกเวียนไปมาหลายเส้น แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่รอยเก่าๆขี้ช้างก็พบเห็นประปราย แต่ก็เก่าจนเมล็ดพืชงอกแล้ว เมื่อเจอช่องว่าง ก็จะพากันหยุดมองออกไปยังบึงร้าง เพื่อค้นหาร่องรอยของพรานก้านกับเพื่อนของเขาอีกสองคน ก็คือนิกรกับสุวิทย์ และเด็กหนุ่มกะเหรี่ยงจอพโต แต่ก็พบเพียงความเวิ้งว้าง และไอแดดระยับจากแสงแดดยามสาย ที่กำลังแผดกล้าขึ้นทุกขณะ ดูร่องรอยบนพื้นดินด้วย เพื่อพวกนั้นขึ้นมาทางเนี้ย ผู้พันอุดรบอก เราควรเรียกพวกเขาด้วยดีไหม สุรินทร์เสนอ เพื่อพวกเขาจะได้ยินจะได้ขานรับพวกเรา หรือมีคนใดคนหนึ่งได้รับอันตรายจะได้ไปช่วยทัน กูไม่ได้ มาขวิดหันขวับมาบอกด้วยสีหน้าปราศจากรอยยิ้ม
ทำไมล่ะ
ขวัญถามอย่างฉงน เธอยกมือปาดเหงื่อที่ผุดพราวเต็มหน้า เดี๋ยวพรานหนูเขาจะสับสน เขาว่า
แต่เราควรส่งสัญญาณอะไรสักอย่างเผื่อพวกเขาจะได้ยินหรือเห็นนะ
ขวัญเสนอ ถ้าพบร่องรอยพวกเขาถึงจะทำได้ มะขวิดพูดจบก็เดินยาวๆจากไป ขวัญก็สะบัดหน้าอย่างไม่พอใจ
ทำตามมะขวิดบอกเถอะ
พลอยหันมากล่าวกับเพื่อนรัก มะขวิดนำทางเลียบไปตามริมบึงอย่างช้าๆเพื่อค้นหาร่องรอยไปด้วย ดินห่างบึงหมาดฝนเหลือเพียงความชื้นที่ยังหลงเขาตามที่ลุ่มและร่มคลึ้ม ใบไม้คลี่ออกรับแดดเต็มที่ ไอระยับแผดกล้าทุกขณะ ลมโชยเฉยพัดพาความอบอ้าวปะทะผิวกายจนเหงื่อชุ่มทั่วทั้งร่างตามๆกัน เมื่อห่างจากแคมป์ชั่วคราวมาพอสมควรแล้ว มะขวิดลูกหาบนำทางก็ชะลอฝีเท้าลงพร้อมกับหันมากล่าวกับผู้พันอุดรที่ตามหลังมาติดๆเราควรจะกลับแคมป์ได้แล้วผู้พัน เพิ่งจะออกมาไม่เท่าไรเลย ไปอีกหน่อยเถอะเพื่อจะเจอร่องรอยพวกเขา ชายหนุ่มลังเล เงยหน้ามองตะวันพลางเหลียวซ้ายแลขวา นี่มันสายแล้วนะ พรานหนูอาจจะกลับมาแล้วก็ได้ พลอยเดินตามมาทันแล้วก็หยุดลงข้างบิดา
ไปต่ออีกสักหน่อยเถอะนะ พวกเราอะเป็นห่วงพวกเขามาก
ผมว่าพรานหนูยังไม่กลับหรอก ถ้ากลับมาไม่เจอพวกเราก็ต้องกูเรียก สุรินว่า กูให้คอแตกก็ไม่ได้ยินหรอก มะขวิดพูดหน้าตาย เราอยู่ห่างแคมป์เกินไป เดินมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ
เวลาผ่านไปเร็วจัง แทบไม่รู้ตัวเลย
พลอยว่า เรามัวแต่ก้มหน้าก้มตามองหาร่องรอยของพวกเขา ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผู้พันบอกลูกสาว พลอยก็บอกกับมะขวิดด้วยสายตาวิงวอน
ขอเวลาสักชั่วโมงแล้วกัน แล้วค่อยกลับ
ลูกหาบหนุ่มมีสีหน้าวิตกอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็พยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้ พูดจบก็เดินงุดๆนำหน้าไปโดยไม่บอกกล่าว ทางด่านเบี่ยงออกขวามือเพราะป่ารก มีลานโล่งและก็บ่อน้ำแห้งๆอยู่บ่อหนึ่ง น้ำฝนเมื่อคืนทำให้ก้นบ่อเปียกเป็นโคลน ร่องรอยสัตว์ป่าประเภทสัตว์กีบลงเล่นเมื่อตอนเช้าตรู่ปรากฏชัดเจน มะขวิดชี้ให้ดูรอยกวางรอยเก้ง และหมูโทนตัวหนึ่งที่เพิ่งลุกไปก่อนหน้า รอยนอนใหม่เอี่ยม กลิ่นสาบยังลอยเวียนอยู่โดยรอบ แต่ชั่วขณะเขาก็ชะงัก เมื่อสายตากวาดไปปะทะเข้ากับรอยสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ปะปนกับรอยสัตว์อื่นๆ แต่ก็เลือนรางแต่มองไม่เห็น อะไรหรือ พันตรีอุดรถามเมื่อเห็นอาการสงสัยของลูกหาบหนุ่ม รอยอะไรไม่รู้ เหมือนรอยเสือเลย มะขวิดพูดตามที่คิด เขารีบเดินไปดูใกล้ๆรอยเสือเหรอ ผู้พันทวนคำแล้วก้าวตามไปติดๆชายหนุ่มปราดเข้าไปถึงก็ก้มลงดูอย่างใกล้ชิด เขาเงยหน้ามองตามรอยจากชายป่า ก่อนจะเดินลงมาในบ่อเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้สัตว์ต่างๆพากันเตลิดหนี มะขวิดบอกกับผู้พันด้วยความมั่นใจ เสือตัวใหญ่มาที่เนี่ย
ในป่าก็ต้องมีเสือสิ ไม่แปลกนี่
ขวัญเอ่ยแทรกขึ้น พลอยเอื้อมมือไปตบไหล่เพื่อนเบาๆเป็นเชิงให้เงียบ เธอตามบิดากับมะขวิดเข้าไปดูใกล้ๆหลังจากเห็นรอยตีนเสือที่ปรากฏชัดเจนบนพื้นดินอ่อนนุ่มก้นบึงแล้ว หญิงสาวถึงกับอุทานระคนประหลาดใจ
โห รอยใหญ่มาก ตัวมันจะต้องใหญ่ขนาดไหนกัน
8-9 ศอกแล้ว มะขวิดว่า พันตรีอุดรเหลียวมองสุรินทร์ที่ยืนอยู่บนขอบบอ ตอนที่ตะไนมาขัดห้างยิงเสือก็มาแถวนี้หรือเปล่า สุรินทร์ถึงกับสะดุ้งเฮือก เพราะคาดไม่ถึงว่าผู้พันจะถามแบบนี้ ชายหนุ่มอึกอักตอบไม่ถูก คิดว่าคงไม่ครับ ไม่คุ้นตาป่าแถวนี้เลย แต่ก็อาจจะมาใกล้ๆละแวกเนี้ย ผมว่าเขาอาจจะมา แต่ผมรู้แค่ว่าเขามา แล้วเดินขึ้นเขาลัดเลาะไปตามลำห้วย จะต้องเป็นที่ไหนสักแห่งหรอครับ ผมไม่มั่นใจ
ลองนึกดูดีๆ นายรู้อะไรบ้าง ก่อนพวกเขาจะหายตัวไป
พลอยจ้องหน้าเพื่อนชาย สุรินทร์มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาทันที เขายกหลังมือขึ้นปาดเหงื่อหลายครั้ง เราไม่รู้ เราไม่ได้ถามเขาว่าจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร พวกเรากินแต่เหล้า เมาแล้วก็นอน ก่อนหน้านั้นจึงไม่รู้อะไรมากนัก มารู้อีกทีก็ตอนยันยงมาบอกว่าตาในหายไปพร้อมกับจอพ่อปี เราสามคนที่ได้ออกตามกัน พลอยพยายามนึกถึงการสนทนาในค่ำคืนที่บ้านสวนริมน้ำ หลังจากที่เธอกับบิดาพยายามคาดคั้นให้พวกเขาพูดความจริงออกมาให้หมด หลังจากการหายตัวไปของตาในยันยงและพรานกะเหรี่ยงมุกกะปอกับเจ้าพ่อปี ซึ่งคำพูดที่ถูกถ่ายทอดออกจากปากของแต่ละคน ผุดขึ้นเป็นฉากๆอย่างชัดเจนอีกครั้ง ความเงียบที่ต่างคนต่างไม่เคยพบเจอมาก่อนหน้าที่แห่งนี้ เริ่มจะกัดกร่อนหัวจิตหัวใจชายหนุ่มทั้งห้าให้รู้สึกสะท้านไหว และตะครั่นตะครอจนกระสับกระส่ายนั่งแทบไม่ติด อาการก้นร้อนเป็นอย่างไร พวกเขาก็ได้ประจักษ์แล้วในคราวนี้ ทุกคนต่างก้มหน้านิ่งเพราะไม่อาจจะสู้สายตาคมกริบที่จ้องมองอย่างคาดคั้น พลอยถอนหายใจเฮือกใหญ่ เธอเป่าลมพรูออกจากปากเพื่อระบายความอึดอัดใจ เอาละ เราค่อยกลับไปคุยกันที่แคมป์ พ่อว่าเราควรจะกลับได้แล้ว พรานหนูคงมีข่าวดีรออยู่ ผู้พันอุดรเอ่ยขัดจังหวะขึ้น แกพยักหน้าเป็นเชิงร้องขอให้บุตรสาวหยุดซักไซสุรินทร์ ที่ยืนหายใจหายคอฟืดฟาดด้วยความกังวล
ค่ะพ่อ
เธอรับคำ ไปทางนี้ มะขวิดร้องบอกให้ทุกคนตามไป ลูกหาบหนุ่มมุดหายเข้าไปในดงไม้อย่างคล่องแคล่ว มีด่านสัตว์ใบเอี่ยมเส้นหนึ่งทอดผ่านมาจากดงลึก เขาเขม้นมองอย่างพินิจด้วยความสงสัย ด่านเส้นนี้มีร่องรอยสัตว์ป่าใช้เป็นประจำ ซึ่งก็แตกต่างจากด่านอื่นๆที่รกร้างหลงเหลือเพียงร่องรอยเก่าๆตามต้นไม้ทั้งซ้ายขวาและขอนไม้ล้ม ปรากฏคราบดินโคลนจากบรรดาสัตว์ป่าที่ลงนอนแช่ปลักสีไว้แทบทุกต้น บางต้นนั้นสูงถึงไหล่ ลูกหาบหนุ่มเหลือบมองอย่างสงสัยว่ามันคือตัวอะไรถึงสูงขนาดนั้น อาจเป็นกระทิงหรือวัวแดง แต่รอยช้างใหม่ๆไม่ปรากฏให้เห็นเลย ทั้งๆที่แถบนี้มีโขลงช้างอาศัยอยู่ คงอพยพย้ายถิ่นไปหากินแหล่งอื่นในฤดูแล้ง พอถึงฤดูฝนก็จะกลับมาอีกครั้ง เพราะมีร่องรอยหลุมบ่อที่เกิดจากรอยตีนย่ำไว้ประปรายจากที่พบเมื่อตอนเช้า
ทำไมเราไม่กลับทางเก่าที่เลียบชายบึงไปอ่ะ
พลอยถามอย่างสงสัย ตัดออกทางใหม่เผื่อว่าจะพบร่องรอยพวกนั้นบ้าง มะขวิดตอบ ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะเอ่ยอะไรต่อไป เสียงคำรามลึกจากลำคอ ก็ดังสะท้านขึ้นจากดงไม้ทึบทะมึนเบื้องหน้า ทุกคนชะงัก ลูกหาบหนุ่มวัยทายาท สะบัดปืนแฝดออกจากไหล่เข้ากระชับในมือทันที ผู้พันกับพลอยก็เช่นกัน ส่วนสุรินทร์กับขวัญก็ยังเงอะงะงะทำอะไรไม่ถูก
เสียงอะไรอ่ะ น่ากลัวจัง
ขวัญถามหน้าตาตื่น
ใช่เสียงเสือไหม ทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้อ่ะ
เสียงคำรามซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง สิ้นเสียงคำรามอันทรงอำนาจนั้น ป่าทั้งป่าเงียบกริบราวกับแดนมิคสัญญี แม้แต่ลมก็หยุดพัด นกก็หยุดบิน สัตว์ป่าหยุดเคลื่อนไหว เสียงของพยัคฆ์ไพรมีอำนาจราวกับมนต์สะกด ถอยกลับไปที่ริมบึงก่อนพวกเรา มะขวิดร้องบอกเร็วปรือ ตัวลูกหาบหนุ่มกระชับปืนในมือเล็งไปข้างหน้า เขาดูพลางถอยพลาง เพื่อรอให้ทุกคนกลับไปยังริมบึงให้เร็วที่สุด
มาคุยตามมาแล้ว
พลอยร้องเรียกด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นเขายังอยู่ห่างออกไปบนทางด่าน มะขวิดยกมือขึ้นโบกไล่พร้อมกับเรียกให้พวกเขาไปโดยเร็วที่สุดโดยไม่หันมามอง รีบไปรีบไป รีบไปเร็วๆ หลังจากนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็โปรดติดตามรับฟังในคลิปหน้าครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ